รักสิบล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก่งละขวัญใจสิบล้อ
ยิ่งต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอ10 โมง
ขยโยกไว้ขยโยกไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขวัญเอ๋ยนงยาวเจ้าคงเอา โดนแน่โอ้ขวัญแม่ ก็คุมโป เจ้ากอดละมอดข้างเคียงใจพี่มอบพวงมาลัยหลับตาไม่ลงชนแหลกแล้วก็พี่คืนหลับไม่ตายก็ยับและโดนจับเข้า
รักสิบล้อแล้วต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก่งละขวัญใจสิบล้อ
รักจริงและต้องอดใจรอ
รักสิบล้อต้องรอ10 โมง
ลูกคู่หายไปไหนหมดเนี่ย
เอาแค่สามล้อก็พอมั้ง
ขวัญเอ๋ยคนดีเจ้าอย่าคิดหนี พี่ไป มีรักใหม่เปลี่ยนใจขี้โกงอย่าให้พี่เกิดจงรอคนขับสิบล้อจิตใจซื่อตรงชนแหลกแล้วก็พี่คืนหลับไม่ตายก็ยับและโดนจับเข้า
รักสิบล้อแล้วต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก่งละขวัญใจสิบล้อ รักจริงแล้วต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอ10 โมง
Let's go.
โย
วันเอ๋ยคนดีเธออย่าคิดหนี พี่ไป มีรักใหม่ละเปลี่ยนใจขี้โกงอย่าให้พี่เกิดจงรอคนขับสิบล้อจิตใจซื่อตรงชนแหลกแล้วพี่คืนหลับไม่ตายก็ยับและโดนจับเข้ากรง
รักสิบล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก่งละขวัญใจสิบล้อ
รักจริงแล้วต้องอดใจรอ รักสิบล้อแล้วก็ต้องรอ10 โมงอ้าว
รั
10 ล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก่งละขวัญใจ10 ล้อ รักจริงและต้องอดใจรอ รัก10 ล้อต้องรอ10 โมง
สัก6 โมงเช้าได้ไหม
โอ๊ยได้อยู่ไหม ปิดท้ายรอบนี้ด้วยจังหวะโซนนะครับพี่น้อง 30 ล้านวิวใน TikTok ฝากไว้ด้วย ไม่รักแกล้งหลอก Let's go เอาไป ลองดูสิอกใครไม่พักเธอทำให้ฉันหวังคลั่งไคล้ ทำมารยาและว่ารักจับใจที่ไหนไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอกวิวิวิ จะเอาอะไรทูลให้ทั้งนั้นละโอ้เธอทำฉันแทบช็อก เที่ยวโฆษณาว่าฉันกิ๊กก๊อกโอ้เธอละไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอกวิวิวิ ลองดูสิอกใครไม่พักเธอเมียที่รักนักเรียนนอก มาเดินควงให้ฉันช้ำชอบโอ้เธอละไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอกว้าวว้าวเย่เย่ ลองดูสิอกใครไม่พักเธอทำให้ฉันหวังคลั่งไคล้ ทำมารยาและว่ารักจากใจที่ไหนไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก จะเอาอะไรหมอนให้ทั้งนั้นละโอ้เธอทำหมอนแทบชอบ เที่ยวโฆษณาว่าฉันกิ๊กก๊อกกะโอ้เธอละไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอกวิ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  ลองดูสิอกใครไม่หักเธอมีที่รักนักเรียนนอก มาเดินควงให้ฉันช้ำชอบโอ้เธอละไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก โอ้เธอไม่รักไม่บอกวิว สาวคนไหนยังโสดส่งเสียงมาเลย ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ก็หัวหน้าเป็นลมไปคนหนึ่งแล้วขออนุญาตถอดเสื้อ
อ่า
เพราะว่าข้างบนเวทีร้อนนะร้อนมากด้านล่างไม่ร้อนใช่ไหม
ครับ
ด้านล่างร้อนไหม
ไม่
ขอบคุณมากขอบคุณมากก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันผลงานของน้องๆทุกคน
ครับ
นะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นฝามือสุดน้องก๊อฟ 4S
ครับ
นะเพลงหวานๆก็เข้าไปดูในเพจ 4S หรือว่าดูใน YouTube น้องนมสดนี่เพลงใหม่ นะเพลงใหม่ซึ่ง เป็นแนวเพลงของครูไพวันลูกเพชร ตะลุงเดี๋ยวจัดให้เลย
โอ้โหก็ต้องจัดรอบนี้เลย
ตะลุงเดี๋ยวจัดเลย
อ่ะ
น้องนมสดมารออยู่นี่เลยลูก
นี่
และน้องมอสฝั่งนี้เพลงงานผลงานเพลงชุดใหม่
ครับ
เสนาฟ้าสว่าง
ครับ
ชุดใหม่เหมือนกันน้องเกวลี นะ
ชุดใหม่เหมือนกัน
แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดของหัวหน้าแจ็คธนพลฝากไว้ด้วย
นี่ ครับ
นะครับก็ติดตามผลงานพวกเราได้ทางเพจ 4S Thailand
ถูก
หรือว่าทาง YouTube ก็ได้
จ้ะ
เข้าไปดูและอย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ถูกครับ
จ๋า
นี่
จะผ่าไฟแดง
เป็น
โอ้โห
จากรักกลางจันทร์เป็นรักกลางคืนได้ไหม
ตาย น้องมอส
ครับ
ผู้ใหญ่อ้อบอกจะชวนผ่าไฟแดง
โอ้โห
ชั่วโมงนี้ไม่มีไฟแดงแล้วมีแต่ไฟดับแล้วไปก็ไป เอามาจังหวัดตะลุง
ตามคำขอ ขอจังหวะตะลุงมา
ครับ